นี่นะฮะ เรามาที่นี่เลยฮะ ทุ่งนาแดนนี้ที่เคยไถดำ ไม่ได้ไถดำแล้ว ตอนนี้มาทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะฮะ วันนี้ อ้าว มีโอกาสมาเจอนะฮะ สถานที่สวยๆ สถานที่แบบ โอ้ ทำเกษตรแล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ ทำเงินได้นะฮะ นี่ก็คือนะฮะ วันนี้จะขอแนะนำ วันนี้มาเจอเจ้าของที่ของจริงตัวจริงเลยนะครับ ให้ดูนะฮะ อันนี้คือบ่อเก่าฮะ บ่อเก่าเนี่ย บ่อเก่านะฮะ นี่ก็คือสูบน้ำจากบ่อเก่านะฮะ นี่ก็มีบ้านหลังเล็กหลังน้อยอยู่นะครับ เห็นบ้านเล็กๆ น้อยๆ นะครับ มีคอกวัวอยู่ด้วยนะครับ มีคอกวัวด้วยนะฮะ นี่มีปั๊มน้ำ อันนี้ไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์เนาะ อันนี้ใช้แบบปั๊มไดโว่ตัวใหญ่เลยนะครับ ปั๊มน้ำเพื่อจะไปบ่ออีกบ่อหนึ่งนะฮะ นะ แล้วก็ทำสปริงเกอร์ เห็นไหม โอ้โห นะ ทำตรงนี้ อนาคตนะครับ บอกว่าจะทำรีสอร์ทด้วยนะครับ นี่ก็บ่อขุดใหม่นะครับ เอาปลามาเลี้ยงด้วยนะครับ มีปลามาเลี้ยงนะครับ มีปลามาเลี้ยงด้วยนะฮะ นี่ก็ อ่ะ เดินไปดูนู่น นี่เห็นไหม นี่ คือระบบน้ำเดินหมดเลยฮะ กล้วย ระบบน้ำนู่น อนาคตจะทำรีสอร์ทว่างั้น นี่ อนาคตจะทำรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวผมเดินดู นี่ ไหลตรงนี้นะครับ นะ ไหลตรงนี้นะครับ ก็จะทำรีสอร์ทนะครับ ไหลมีบ่อสองบ่อเลยนะฮะ มีบ่อสองบ่อ แล้วก็มีน้ำด้วยนะ ตอนนี้กล้วยนะฮะ กล้วย นู่น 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 ก็มีบ่อ แล้วก็มีที่นั่งเล่น นี่นะ มีที่นั่งเล่นมานอนเล่นนะฮะ แล้วก็เดินไปเรียบร้อยแล้วนะ เดินไปเรียบร้อยแล้วฮะ โอ้โห นี่ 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 อ่ะ ใครชอบนอนกลางวันก็มานอนที่นี่แหละครับ นอนที่นี่แหละฮะ นะฮะ นี่ คือจะขุดบ่อฮะ แต่ละชั้น แต่ละชั้น เห็นไหม สูบน้ำมา ดูดิฮะ บ่อ ก็จะมีบ่อมาเลยนะครับ นะฮะ โอ้โห บ่อกว้างมาก อ่ะ ให้เห็นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินไปจนถึงท้ายสวนเลย นี่ เดินท้ายสวนเลยครับ ตรงนี้ อยากจะบอกให้เลยว่า อนาคตนะฮะ เจ้าของบอกว่าจะทำรีสอร์ทด้วย สถานที่นี้นะครับ อยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะ เห็นแล้ว นี่บ่อใหญ่อยู่ด้านหลังนะฮะ นี่บ่อใหญ่นะฮะ นี่ มีบ่อใหญ่อยู่ด้านหลังอีกครับ นะฮะ ตรงนี้ก็ใช้เดโวนะ โอ้โห ตรงนี้เป็นไง นี่คือบ่อใหญ่ เนี่ย การที่จะมีบ่อนะครับ ให้มีหญ้าขึ้นข้างๆ อ่ะ นะ ให้หญ้าขึ้นข้างๆ ดีที่สุดนะครับ เออ เห็นไหม แล้วก็มีกล้วยด้วย อ่ะ มีกล้วยด้วยนะฮะ โอ้โห สามท่านนะฮะ สามท่านนะ ก็คือสี่ท่านนะ มีนักท่องเที่ยวนะฮะ อ่ะ สัมภาษณ์ เดี๋ยว เจ้าที่ เจ้าที่อย่าเพิ่งไป อ่ะ ปฏิวัติสัมภาษณ์เจ้าที่หน่อย
สวัสดีครับ
เออ เราเป็นไงบ้าง
ลงพื้นที่มาบ้านเรานะ ไม่รู้ว่าบ้านเราตำบลปรืออำเภอปราสาทนะ
ครับ
พบเจ้าของสวนเจ้าของที่นะ
เออ
อดใจไม่ได้เลย วันนี้จะกลับกรุงเทพฯ ต้องแวะมานี่ก่อนครับ
เออ
มีศาสตร์พระราชาเกิดขึ้นที่นี่
โอ้
เป็นศูนย์เรียนรู้นะ ที่ว่าคนบ้านเราต้องทำแบบนี้ อ้าว นี่เจ้าของครับ อยู่ต่างประเทศ
ครับ ครับ อ่ะ อยู่ประเทศไหนคะ
อยู่สวิสค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ โอเค อ่ะ
พื้นที่
อยากจะนะ
ขอข้อมูล
คุยขอข้อมูลหน่อย อยากจะทราบทำได้ยังไงเนี่ย โอ้โห อยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วมีโอกาสมาทำ
ชอบต้นไม้เฉยๆ ค่ะ
โอ้ ชอบต้นไม้เฉยๆ โอ้
ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะฮะ
น้ำดอกไม้
โอ้โห น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้นะฮะ นี่คือเจ้าของที่ตัวจริงนะครับ วันนี้
สร้างแหล่งน้ำ ขุด
สร้างแหล่งน้ำ ดู
เดียวกันนะครับ
บ่อขวามือด้วยเปล่าครับ
จ้ะ ใช่
ขวามือ
อันนั้นขวามือที่ทำนา
อยู่นู้นไง
โอ้โห งั้นผมไปดู ไปดู อันนี้มะม่วงอะไรนะ มะม่วง
เบาใต้จ้ะ
อ๋อ นี่
นี่เบาใต้ของจริงสามฤดูไหม คุณปฏิวัติเคยอยู่ใต้
ไม่ใช่มั้งเนี่ย ตัวนี้ นี่อร่อยนั่นนี่ หอม
เขาจะออกเรื่อยๆ
ที่เรากินวันนั้นไง
เออ
ที่ใช้มีดสอยๆ แล้วก็
ใช่
โอ้ นี่ใช่ไหม ผมก็มีเป้าหมาย
โอ้ มากต้นเนี่ย
มีเป้าหมายจะปลูกสัก 10 ต้น ลูกทั้งปีนะฮะ
พริกน้ำปลาดีนะ
โอ้โห พูดแล้วน้ำลายสอเลยนะ โอเคครับ อ่ะ นี่ก็คือนาครับ นา นา นู่น อ้าว ปลูกหญ้า อ๋อ ปลูกหญ้าเนเปียด้วยนะครับ อ่ะ หญ้าเนเปียมาแซมใช่ไหม หรือตั้งใจปลูก
เขาคิดได้ยังไงเนี่ย คน
หญ้าเนเปียต้องการแซมหรือต้องการปลูกคะ
ความชุ่มชื้น
ให้วัวกินค่ะ
ให้วัวกินนะ
พื้นที่ใช้
นั่นเห็นไหมฮะ นั่นคือหญ้าเนเปียนะครับ เนี่ยผมจะอธิบายหญ้าเนเปียนะ มันเป็นลำเหมือนอ้อย บางคนบอกว่า เอ๊ะ มันลำกินไม่ วัวไม่กิน ก็อย่าให้มันเป็นลำสิครับ เนี่ย ให้มันเป็นต้นก่อน แค่เป็นต้นก็พอแล้วนะฮะ อ่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด อ่ะ มาตรงนี้ โอ้ นี่เจาะน้ำบาดาลตรงนี้เหรอ โซลาร์เซลล์นี่ของจริงนะฮะ นี่คือของจริงครับ ณ ปัจจุบันนะฮะ คือคนนิยมเจาะโซลาร์เซลล์นะครับ
บ้านเราก็มีเนี่ยอาจารย์
ที่บ้านเราก็มีนะฮะ
เหลืองสวยเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องห่วงฮะ อันนี้ไอ้ที่หล่นดินแล้วสุกนี่มันเป็นเรื่องของผมชอบมาก <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะกินมะม่วงสุกจากต้น
หยิบลูกหนึ่งนะ
นะฮะ มะม่วง มะม่วงเบานะฮะ อ๋อ มะม่วงเบานะฮะ โอเค นู่น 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 ไปนู่นละ อ่ะ
อร่อยมากเลยอาจารย์
นั่นแหละ เดี๋ยวเสร็จผมแน่นะฮะ อ่ะ นั่นก็คือไปอีกทางหนึ่งนะครับ นะ ไปอีกทางหนึ่งนะฮะ ยาวเลยนะครับ อ่ะ วันนี้นะฮะ ผมมาที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะ แล้วก็มาเจอ เขาเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ทำ เขาเรียกอะไรนะ ทำแบบพอเพียงนะฮะ จากที่ตัวเองมีอยู่นะฮะ อันนี้คือไผ่ซางหม่นนะฮะ ไผ่ซางหม่นนะครับ ก็จะรดน้ำและจะออกตลอดเวลา เอ้า ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านมีความรู้ก็มาคอมเมนต์ได้ครับ สวัสดีครับ